ย่างไปย่างไป ย่างไป
ย่างไปที่อีก
ทั้งหน้าหันดิ
บ่ไปไม่ได้
ไม่หยัง
ญาติ
ย่าน
ญาติ
จักหน่อยนะ
บ่
ไม่หยัง
ญาติความสูง
แต่ความสูง โอ้ยจักหน่อยไปไป
บ่ไป500ก็บ่ไป
สวัสดีพี่น้องครับ เสี่ยเพียวเมืองสกลนครครับขอบคุณอาจารย์ป่องครับวันนี้เราเดินทางมานะครับพักผ่อนกันที่ หินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬพี่น้องครับนะฮะตรงนี้นะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬที่นี่ภูสิงห์แอดบึงกาฬไปพี่น้องครับเข้าต้องเดินทางขึ้นเครื่องครับผมที่นี่จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวคือรถยนต์นะครับเขา จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเอารถขึ้นไปเองนะครับต้องจอดไว้นี่แล้วก็เหมารถทั้ง เจ้าที่ไว้ให้นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็ขึ้นไปครับผมมากี่ท่านก็ได้ แจ้ง บรรยากาศนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วนะครับขึ้นรถมานะครับพี่น้องครับนี่คือหลวงพ่อพระสิงห์นะครับพี่น้องครับพื้นที่ นะฮะมาถึงก็เบื้องอาจารย์ป่องโลกพี่น้องครับผม <laughs> นะครับจะมีบันไดนะครับ นะฮะ
อันนี้คือจุดแรกใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ จุดแรกของพื้นที่หินสามวาฬที่เขาขึ้นมาพี่น้องครับ โอเคครับ ประติมากรรมนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์นะครับนี่คือ ธรรมชาติ สร้างขึ้นมาเมื่อยุคแต่ก่อน 65 ล้านปีคุณพ่อเพิ่นบอกมา
75 ล้านปีครับ
75 ล้านปีนะพ่อเนาะ ครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปดูอีกจุดนะครับ ครับและเส้นทางบางเส้นทางนะครับไม่ได้ คอนกรีตนะพี่น้องเด้อนะครับมันทั้งซีเมนต์นะครับเป็นทางลุยๆอย่างสิแหละครับออฟโรดแบบนี้แหละครับ นะครับเป็นแท่นาฝนแห้งสีหยาบพี่น้อง นะครับเราก็จะค่อยไปคณะท่องเที่ยวหนึ่งทริปนะครับหนึ่งคนหนึ่งกลุ่มนะครับหนึ่งคณะนะครับ รถที่เราเหมาขึ้นมานี้ทางที่ทางอุทยานจัดให้จะได้เวลาแค่2 ชั่วโมงต่อหนึ่งคณะหนึ่งทีมงานนะครับ มีเวลาแค่2 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ ลุยเป็นลุยครับพี่น้อง เป็นไงบ้างครับนั่งหลังครับผม
เดี๋ยวมวนในการเลย
ในการครับผม ห้องน้ำโอเคนะครับพี่น้องครับพี่ชักโครกนะครับผมนะฮะ สำหรับคนอ้วนๆอย่างเรานะครับผม
ลงครับลง
นี่คือหินสามวาฬปะเดินทาง เราย่างจะอีกจักกิโลพอนี่100 เมตรโอเคครับผม
พ่วงกันโล่งให้
พวกที่บันไดอยู่ภาคเปียก
โอเคปะพวกเรา เดินทางครับ
ประวาน
โอเคพี่น้องครับนี่แหละหินสามวาฬครับครับพี่น้องครับไปย่างไปเบิ้งครับผม ธรรมชาติสวยงามที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับโอ้โห
ไล่ทหารนี่พอ โอ้ตาย มาจำเอาไหม ข่อยวิ่งข่อยเห็นความสูง ข่อยเห็นความสูงข่อยวิ่ง
ตั้งเราไปนี่
บ่
โอ้ตายแล้ว วิ่งแล้วพี่น้องครับผม วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ไปแม่ย่างแม่ไปกันหน่อยนี่
อยากจะได้ผมอยากความ
ฮะ
อยากความสูง
แต่ความสูง โอ้ย ก็ขี่เครื่องบินไปเที่ยวภูเก็ตอยู่นี่ นะครับโอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะ นี่เลยนะครับผม อันนั้นคือน้ำโขงนะครับ นั่นคือน้ำโขงนะครับผม ไป เดินต่อไปครับ ลมก็ถือว่าโอเคพี่น้องครับผม บรรยากาศดีนะฮะ ได้ พี่กำนัน สุดยอดมากครับผม แจ๋วนะฮะ ไม่ผิดหวังครับ เราจะเดินไปดูวิว โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้โหสุดยอด บรรยากาศนะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่กำนัน นะฮะ จุดนี้นะครับ สุดๆเลย
ขาสั่น
นี่นะครับอุ้ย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 
พอแล้ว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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่คือ หินสามวาฬพี่น้องครับมาได้พี่น้องเด้อ นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับขออย่าขยับนะครับเพื่อปลอดภัย นะครับไม่แนะนำให้ท่านเกินจุดนี้นะครับ โอ้โห พ่อแม่ผู้จัดการ อ่ะพี่ ไม่ยัง ฮะ ไม่ยังเกาะ จัดกล่องมาแม่ เอาขึ้นนั่งอยู่ไกลเถอะ ฮะ ยังไม่บักลายังไม่พี่ ฮะ มาอาพาขึ้นกระเช้าไป บานาฮิวเวียด
อันนั้นมันอยู่ผู้เดียวมาได้อันนั้นภาษาเขาบ่เป็น
อ๋อ พาไปเที่ยวเวียดนามพี่น้องครับบานาฮิวที่สะพานมือพี่น้องอาจารย์ปองขึ้นกระเช้า26 นาทีพี่น้องครับจากพื้นดิน เหลืองว่ามันขมิ้น โอ้โห สุดยอด หินสามวาฬครับ และนี่คือหินสามวาฬพี่น้องครับโอ้โห แจ๋วเลยนะครับธรรมชาติด้านหลังนะครับ นั่นคือแม่น้ำโขง พี่น้องครับผม นะฮะ ครั้งหนึ่ง ในชีวิต เราคือผู้พิชิตหินสามวาฬ คนอื่นกันมาอยู่หรอกวะ <laughs> แก้ว ธรรมชาติสวยงามพี่น้องครับมีโอกาสมาทางจังหวัดบึงกาฬก็มาบอกพี่น้องเพื่อนนะครับเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ อยากแนะนำคือ unseen เมืองไทยเลยก็ได้ Unseen Thailand ตรงนี้กับหินสามวาฬที่นี่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬให้พี่น้องเด้อเฮ้าสไปบุญบ่ครับ ไปบ่ไปมากก็ต้องไปเด้ไป
เฮาสิไป หรือบ่ไป
หืม
ไปโอเคเราเดินไปดูพี่น้องครับผมไปกันเจอกันเจ้า
นี่แม่น้ำโขงนะครับผม
และนี่คือหินสามวาฬตัวแม่นะครับพี่น้องครับ เราจะเดินมาดูธรรมชาติสวยๆนะครับ กล่องคือแจ๋วเลยว่ะ อย่างนั้นอย่างนั้นผู้สาวอย่างนั้น ผู้สาวผู้สาว น้องแม่ก็2 ปีจะคุยป่ะ แก้ว สวยงามพี่น้องครับ แก้วพี่น้องครับแก้ว อย่าเร็วบ่ได้ดิ ก่อน
อันนี้หินหยังนี่ไอ้
หินภูเขาเหมือนกัน
แม่นบ่
หินทะเลคือทะเลอันนี้ภูเขา
โอเค
กันย่างแห้งนะครับเด้อว่านจะตกใจมุดน้ำ
ครับผม ไอ้มายางแห้งมากพอจะตกใจ
คนอื่นสิบ่ได้
ว่าแม่นเรือดำน้ำบ่ไอ้
ไม่เรื่องน้ำทะเล
บ่ถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้ถ่ายรูป งามเนาะ
ไอ้บ่
หุ่นเลี้ยวข้างหลังหุ่นเดียวนั้น
โอ้ย เสียงลมแห้งพี่น้องครับธรรมชาติ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ จุดนี้ พี่ปองไม่เป็นละ ย่านบ่ ที่นี่หินสามวาฬ บึงกาฬครับ โอเคไปที่กันนั่น
โอเคครับ
ครับผม ครับ สวยงามพี่น้องครับผม ไปพี่ปองเดินทางกลับเล่า
ครับ
พี่น้องครับ เดินทางกลับนะครับ ย่างไปย่างไป ย่างไป
ย่างไปที่อีก
ข้างหน้าหันดิ
บ่ไปไม่ได้
ไม่ยัง
ญาติ
ย่าน
ญาติ
จักหน่อยนะ
บ่
ไม่ยัง
ญาติความสูง
แต่ความสูง โอ้ยจักหน่อยไป
บ่ไป500ก็บ่ไป